สวัสดีวัยรุ่น Free Fire ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับพี่โก้โซไซเบอร์ก็ห่างหายกันไปหลายวันเลยนะครับผมว่าก็ไม่ค่อยได้มาอัพคลิปนะครับ ช่วงนี้ก็เดี๋ยวจะกลับมาเล่น Free Fire แล้วนะครับสำหรับใครที่อ่าเนี่ยรอพี่โก้เล่น Free Fire อยู่นะครับ เมื่อไหร่พี่โก้จะมาเล่น Free Fire สักทีนะครับผมสำหรับวันนี้ก็กลับมาเล่นแล้วนะครับผมอ่ะและก็อัปเดตใหม่นะครับสไปเดอร์แมนนะครับรอบนี้นะฮะมาเป็นโหมดสไปเดอร์แมนนะครับซึ่ง Free Fire เนี่ยบอกได้เลยว่าการ X กันแต่ละครั้งนะครับผมเออบอกสุดยอดทุกครั้งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าคลิปนี้นะครับ Free Fire X อัพอะไรดังๆไปบ้างแล้วนะครับ และ X กับ Spider-Man เนี่ยโหมด Spider-Man เนี่ยเป็นอย่างไร ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันเลยครับผม โอเคครับผมเริ่มจากใหม่ล่าสุดกันก่อนเลยดีกว่านะครับสำหรับโหมดลับของ Spider-Man นะครับที่จะอัปเดตมาวันที่ สิบ นี้นะครับเน้นย้ำว่าวันที่ สิบ นี้มาแน่นอนนะครับซึ่ง Free Fire จะมีโหมด Spider-Man ซึ่งเป็นโหมดลับเนี่ยมาใหม่เลยนะครับอ่าเป็นอย่างนี้เลย สามารถเลือกตัวละคร Spider-Man นะครับแล้วก็ไปเก็บเหรียญได้เลยแบบนี้เลยนะครับซึ่งเหรียญนี้มันจะเอาไว้ใช้ในกิจกรรมด้วยนะครับและต่อมานะครับการ X ระหว่าง Free Fire นะครับกับนะฮะต้องบอกเลยว่าเป็นการ X ครั้งแรกนะครับเป็นการ X ของตัวละคร ดี เจ โลกนะครับใครทันบ้างในยุคนั้นก็อย่าลืมคอมเมนต์กันนะครับสำหรับใครที่เล่นมาตั้งแต่ซีซั่นไหนหรือว่าสิทธิ์ขั้นสูงซีซั่นไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยนะครับยุคที่สองนะครับที่ Free Fire ไป X ก็เป็น ดี เจ เหมือนเดิมนะครับแต่รอบนี้จะเป็น ดี เจ เค นะครับอ่าเป็นตัวละคร K นั่นเองเป็นสายไต่หมอกนะครับต้องบอกได้เลยว่าตอนนั้นเนี่ยกำเนิดสายไต่หมอกเนี่ยเยอะมากนะสำหรับคนที่แบบว่าไต่หมอกจนได้แชมป์ก็มีนะในยุคเก่านะครับใครทันบ้างใครทันก็คอมเมนต์นะครับต่อมาเป็นยุคของลากยิงหัวหรือว่ายุคของโครโนนะครับจนแบบว่า จี เอ็ม เนี่ยต้องสร้างแบบตัวละครที่ป้องกันขึ้นมาเลยนะครับในการลากยิงหัวนะฮะในยุคนั้นนี่บอกได้เลยว่าใครๆก็รู้จักนะครับเป็นยุคของสายไฮไลท์นะครับอ่านะกำเนิดสายไฮไลท์เลยก็ว่าได้ ก็ ถูกเขาเรียกว่าอะไรอ่ะนำหมวก F มาใช้อีกครั้งนะครับใครที่แบบอยู่ในยุคหมวก F ก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับและทันในยุคไหนบ้างนะครับรอบนั้นเนี่ยรู้สึกว่ามันจะมีโหมดอยู่โหมดหนึ่งที่ให้เข้าไปเล่นกับโรนัลโดอ่ะหรือว่าเป็นโคโน่เลยที่แบบมันเป็นเปิดตัวอะไรแบบนี้นะครับพี่โก้คิดว่าโหมดใหม่ใน Spider-Man เนี่ยมันก็คล้ายๆกับโหมดเนี่ย ก็คือเป็นมินิเกมให้เราเข้าไปเล่นนะครับแล้วก็ไปเก็บรางวัลเอาชุดสไปเดอร์มงสไปเดอร์แมนอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งวันที่สิบเนี้ยได้ข่าวว่านะเขาจะมาแบบ full นะครับตอนนี้แบบเหมือนให้เก็บกระเป๋าอะไรแบบนี้ก่อนแต่ว่าจะเป็นสไปเดอร์แมนแบบว่าเป็นภาคการ์ตูนนะไม่ได้แบบเป็นภาคหนังปีเตอร์ปาร์เกอร์อะไรแบบนี้นะครับโอเคต่อไปเป็นยุคของตัวละครอินเดียนะครับอย่างเช่นใจนะครับอ่านะครับ โรชานติกใจนั่นเองนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยบอกได้เลยว่า ใจเนี่ยดังมากนะในอินเดียแบบว่าเป็นแบบคล้ายๆเฉินหลงอะในอินเดียประมาณนั้นนะครับและก็ช่วงนั้นจะมีจรชนคนปล้นโลกด้วยอันนี้ใครทันบ้างอันนี้เอ็กกันไม่รู้กี่ครั้งนะกับซีรีส์ใน Netflix เนี่ย <laughs> จรชนคนปล้นโลกก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไรนะครับเขาถึงได้เอ็กกันเยอะนะครับช่วงนั้นก็คาบุกิซีซั่นสูซีซั่นสูงคาบุกิก็กลับมาด้วยนะนะครับประมาณนั้นนะครับโอเคต่อไปตัวละครของทางด้านบราซิลกันบ้างนะครับอันนี้จะเป็นยุคของการปักธงและใครทันบ้างอ่าสายปักธงสายโซนฟรีสไตล์เมื่อก่อนโซนฟรีสไตล์มันคือย่านคนชิวใช่ป่ะนะครับใครทันในยุคนั้นบ้างก็อย่าลืมคอมเมนต์นะที่แบบต้องเอาท่าของปืนไปแอคใส่กล้ามทองอะไรแบบนี้ตึงๆนะครับผมก็อยู่ในยุคนั้นเลยนะครับผมก็ยุคของตัวละครตัวนี้นะครับเอนิต้านะครับซึ่งตัวละครตัวนี้ไม่มี skill อะไรเลยเหมือนว่าแบบเอาไว้เข้าโซนเนี่ยของคนบราซิลอะไรประมาณนั้นแต่ว่าไม่ใช่ของคนไทยแน่นอนเพราะว่าคนไทยเอาหมวก F เข้าโซนใช่ไหม ต่อไปนะครับเป็นยุคของการตั้ง ice wall แบบรัวๆของสายไฮไลท์ก็ใกล้ๆกับโคโรโนนะ สำหรับตัวละครนี้ก็รู้สึกว่าจะ X กับดาราเวียดนามนะครับสกายเลอร์เนี่ยครับใครทันบ้างในยุคนี้ถ้าจำไม่ผิดว่าสกายเลอร์นี้ต้องต้องแบบว่าสุ่มด้วยนะรู้สึกว่าสุ่มอยู่ในร้านค้าในตำนานอะไรสักอย่างนะฮะอืมแล้วก็เปิดขายด้วยแต่ว่ามันจะเป็นเซตนะครับประมาณนั้นนะครับอ่านี่นะฮะสำหรับตัวละครสกายเลอร์นี่คือแบบทำลาย ice wall โกงมากต่อไปเป็นยุคของเข็มฉีดยาที่เข้ามาก็คือไอเข็มชุบชีวิตอะนะครับแล้วก็ จี เอ็ม ก็ได้สร้างตัวละครที่แบบชุบชีวิตขึ้นมานะครับอ่าก็เป็นดิมิทรีนะครับแล้วก็รู้สึกว่าจะเป็นคู่หูดีเจของเขาก็เป็นการเอ็กกันเหมือนกันไม่แน่ใจว่าเป็นของโปรตุเกสหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะยุคนี้ก็คือยุคกระโดดยิงหัวนะครับผมอ่านะยุคกระโดดยิงหัวเลยนะครับโอเคต่อไปว่าด้วยเรื่องของการเอ็กกับเขาเรียกว่าเกมดังๆกันบ้างดีกว่านะครับอ่าเกมเกมแรกเลยเนี่ยก็จะเป็นเกม Ragnarok นะครับอันนี้เนี่ย X แน่นอนนะครับผมอ่านะฮะ ก็สำหรับเกมนี้นี่เป็นเกมในตำนานเลยก็ว่าได้นะไป X กับหลายเกมมากแล้วก็ชุดเนี่ยทำออกมาได้ดีมากแล้วก็เป็นอะไรที่ rare ด้วยนะครับไม่กลับมาแล้วนะครับกลับมาพี่ก็ว่ากลับมายากนะอาจจะกลับมาก็ได้นะครับแต่ว่ายากมากนะครับผม ก็ที่เด็ดเลยนะครับที่หายากเลยก็คือตัวละครโปลิงนะครับแล้วก็รู้สึกว่าจะเป็นหูค้างคาวของ Ragnarok นะครับเนี่ยเป็นเซต skin โปลิงแล้วก็ คู่หูโปริงเนี่ยนะครับมันจะ rare เลยนี่เป็นเซตประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับ Ragnarok ในช่วงนั้น บอกเลยว่าพี่โก้นี่ไม่พลาดนะครับใครที่แบบพลาดหรือไม่พลาดก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยสำหรับ Ragnarok นะครับต่อไปนะครับผมเป็นยุคของ บี ที เอส อันนี้จะเป็นยุคของก่อนจัสตินบีเบอร์นะเริ่มเริ่มแบบมา X กับนักร้องเกาลงเกาหลีอะไรแบบนี้ที่แบบสาวๆชอบอะไรแบบนี้นะอ่าหรือว่าแบบแนวโกเรียนะครับอ่านะก่อนจัสตินนะรู้สึกว่าก่อนหรือหลังจำไม่ได้นะน่าจะก่อนนะ ก่อนหรือเปล่าก่อนหรือหลังนะครับไม่แน่ใจนะรู้สึกว่าเป็นการ X กันอย่างครั้งยิ่งใหญ่ซึ่งมีชุด limited ถึงเจ็ดชุดรู้สึกว่าน่าจะเจ็ดชุดด้วยกันเลยนะครับผมอ่านะครับประมาณนี้นะครับ โอเคต่อไปเป็นการ X นะครับกับอนิเมะนะครับไซตามะนะครับวันพันแมนโอ้โห บอกเลยว่าโคตรสุดนะครับอันนี้นะครับใครคือแบบคงคิดได้นะครับผมว่าเอ่อมีอะไรที่แบบเป็นชุดวันพันแมนแล้วก็ลูกศิษย์และที่สำคัญคือแบบมี skin rare ด้วยมาด้วยในช่วงนั้นนะครับที่ทุกคนต้องเรียกถึงนะครับผมอ่าไม่ใช่แค่ เอ็ม โฟร์ นะมันจะมีซองควงวันพันแมนที่เป็นรูปหมัดอันนี้นะครับอืมบอกเลยใครมีนี่ rare มากนะตอนนั้นคือแบบ ได้มายากนะได้มายากเหมือนกันนะครับนอกจากนั้นนะครับยังมีการ X กับอนิเมะนะครับแล้วก็เกมอีกหลายเกมนะแต่แต่ที่พี่โก้นึกออกก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็รู้สึกว่าจะเป็นอนิเมะอีกเรื่องหนึ่งนะครับเรื่องจากนอกจากวันพันแมนเนี่ยนะครับมันจะมีอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือนะฮะ อะไรรู้ไหมครับ Attack on Titan นะครับอ่านะฮะใครทันบ้างยุคนี้รู้สึกจะมี อะไรนะ skin ของเอเรนด้วยใช่ไหมเอเรนแล้วก็รีไวรีไวรีไวนะครับผมแล้วก็ใครแล้วไม่รู้อีกคนนะจำไม่ได้แล้วใครจำเรื่องอนิเมะเรื่องนี้ได้ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะนะครับตอนนี้นี่คือแบบ นะฮะผ่านไปนานแล้วเหมือนกันนะนะครับสำหรับการ X กันในครั้งนี้ก็มีโหมดมาด้วยนะครับผมอ่านะฮะมีโหมดไททันแบบหัวโตมาด้วยนะครับอ่านะก็มีชุดนะครับของนางเอกเนี่ยเป็นเคลลี่ด้วยนะเออนะครับใครทันบ้างยุคนี้เนี่ยชุดของเอเลนนะครับแล้วก็ คือแบบ X กันอย่างใหญ่มากช่วงนั้นนะครับผมแล้วก็รู้สึกจะมีซองยาวมาด้วยนะถ้าจำไม่ผิดเป็นซองไททันนะครับผมอ่านะฮะเป็น อ่าเขาเรียกว่าเป็นอะไรเป็นเซตเลยเป็นเซตเลยมี มีมีไม่มีอยู่อย่างเดียวตัวละครที่เหลือแบบเป็น skin เป็นอะไรแบบเนี้ยนะครับผมแล้วก็ จะมาในลักษณะของอะไรอ่ะเขาเรียกนะครับท่าด้วยเนี่ยเนี่ยมันจะเป็นแบบท่าติด skin มานะครับผมมานะฮะประมาณนี้เลยนะครับผมช่วงนั้นนี่คือแบบอนิเมะของไททันเนี่ยดังมากนะครับผมเอาละครับและปิดท้ายด้วยอีกหนึ่งเกมนะครับที่มา X กับ Free Fire นั่นก็คือ Assassin's Creed เนี่ยครับต้องบอกเลยว่าในยุคนั้นเนี่ยสนุกมากๆนะครับเพราะว่านี่ครับมันมีที่โดดนะครับมาให้ด้วยนะครับแล้วก็รู้สึกว่ามีกุญแจมาให้ด้วยตอนโดดนี่เหมือนในเกม Assassin's Creed เลยนะฮะใครทันในยุคไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่โก้กันด้วยนะครับผมในคลิปนี้เอาละครับผมหากใครรู้สึกว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่โก้ในการทำคลิปกันด้วยนะครับและอย่าลืมมาดูคลิปกันเยอะๆและอย่าลืมกดปุ่มเปิดกระดิ่งหรือว่ากดปุ่มติดตามเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้พี่โก้ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม